สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะนี่โต๊ะเก้าอี้ หม้อเครื่องครัวมาแล้วครับผม
นี่แล้วเดี๋ยวรถออก เต้นกลางออกมาแต่ทางนั้นตัดกันตัวหนึ่งแค่นั้น
มาวางไว้ค่ะ
กลางถอยจากในออกมา ตัดกัน
โอ้ยเด็กๆมั่วกันจังพอมีงานนะโอ้โหดูเลยครับ นี่ วันพรุ่งนี้นะครับผมนะแม่หน่อยพ่อเอกน้องหวิงจะต้อนรับ FC นะครับผมเนาะเสร็จจากปิดฤดูกาลที่โดมนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเตรียมเต็นท์นะครับเต็นท์หมู่บ้านนะครับโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับผมเนาะ อันนี้เดี๋ยวไปเอาเต็นท์นะครับผมนะเดี๋ยวลุงเดียก็จะเลื่อนรถก่อนครับผม รถจ้องกันร่ำกันนะครับทางกล้องแองจี้ด้วยนะครับ นี่เอามาจอดที่ขอบสระก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวขยับรถก่อนเดี๋ยวเอาเต็นท์ลงนะครับผมนะ เดี๋ยวของแองจี้ด้วย อะไรนักหนาเนี่ยฮะ <laughs> เหมือนเด็กอะครับผม เหมือนกับว่ามีงานที่บ้านเรื่องเด็กๆคือสนุกกันนะครับ วิ่งเล่นอะไรฮะเขาทำงานเขาทำงานอย่าซนอย่าซน คนตกงานไปตุ้มห้าเติบมาเยอะๆนะครับแล้วก็ยึดไปแล้ว ปูอันนั่นปูอันนั่นไปออกไปเล่นกันข้างนอกไปเร็วไปเด้ๆไปเร็ว ไปเร็วเขาจะทำงานไป นี่เดี๋ยวถอยรถ แองจี้ด้วย นี่ครับผมหลังจากฝนตกนะครับ แล้วฝนก็หยุดไปแล้วนะครับท้องฟ้าเปิด แต่กลางคืนไม่แน่นะครับคืนนี้ก็ไม่แน่อีก ก็ยังมีก้อนเมฆดำๆอยู่บ้าง นะครับแต่วันนี้เตรียมของก่อนนะครับผม เป็น โต๊ะเก้าอี้นะครับของหมู่บ้าน อย่าซนกันนักแรงดิเหมือนเด็กโอ้โหเขาทำงานไปไป มันจะอะไรนักหนาฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ อันนี้เต็นท์ครับผม
เต้นว่ะ ตัวตี
เต็นท์กับเต้นเต้นมาแล้ว
เอาให้โต๊ะ เอาให้หัวนอก เดี๋ยวจะเพิ่งเอามาเรา เดี๋ยว เอานี่ เอาไปวางไว้ในตะกร้าในโต๊ะ
นั่นน่ะเดี๋ยวให้พวกมัน
แล้ว โอ้ นี่เด้อน้ำเด้อ เอาน้ำไปเลยดีกว่า น้ำไปบริการก่อน
ให้ไปแล้ว นี่ครับเดี๋ยวกางเต็นท์นะครับผมเนาะ โอ้ ปู่ก็มาช่วยทำงานนะครับปีที่แล้ว งานอะไรแล้วมากลางก่อน ป้าเรื่อยได้ ก็มาช่วย
อันนี้ยากของหนึ่ง
ดีดี้ไปนอนตุยครับดีดี้ <laughs> ดีดี้ไม่ค่อยดื้อแล้วครับ เนี่ยไอเนี่ยอาคีดื้อทำไมตามตลอดนะ ไปนอนเล่นกับดีดี้ไป ไปเร็วไป ไปหาดีดี้ไปเร็วไป เดินไปไปนู่นเดินไปนู่นไป เดินไปไปไปหาดีดี้ไป ไป เดินไปนอนเล่นกับดีดี้ไป
เอาขึ้นกลางเลย กิ่งหงลวงหงลวงไป เฮ้ยยืดหยอกกันอยู่ จับมือกันแกนเลย มูจักกัน ไปแคนไปแคน
อย่ามากวนนะอย่ามากวนอย่ามากวน
โอ้จริงตกมาอย่างรู้คุณ ถ้ามีก่อนเนาะ ขาไปขาไป
มาเสียมาจากของคุณ เบิ่งเวลาไก่สิฮอดเขาเอิ้นดอก ฮอดง่ายดอกกำลังได้กินเลย
คนเยอะแล้วนะครับผมเนาะ คนเยอะแล้ว นี่ครับ นี่ครับอันแรกขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอีก สองหลังนะครับ ผมอีกหนึ่งหลังนะครับ กางไว้สองหลังนะครับ FC มันจะได้กับคือกางขึ้นเต็นท์ไว้เลยนะครับ ผมได้เอาโต๊ะเอาได้กาไปไว้ลบพ้นนะครับ เพื่อมันตก นี่ครับได้เอาพวกโต๊ะพวกได้ไปไว้ด้านในนะครับลบพ้น โอเคครับเดี๋ยวลุงเดียช่วยเขาซักเต็นท์ครับผม เดี๋ยวใต้ อัปเดตให้ FC ดูก่อนนะครับ แต่คนเยอะแล้วนะครับ เหลือเฟือคน
อันนี้มันสิใกล้เด้
อันนี้เอาเถอะมาพอรถมันแลนได้นะแลนหลอดไปได้
มันแลนรอดได้อยู่
เออ
มันรถรอนแลนรอดได้อยู่
เอาคูถังสีถังขยะออก
ทั้งนี้มันสิบ่มีบอลอันนี้เด้ บ่ไปอยู่ในปูน ไปไปไป เอามวยไปเหรอ
บ่กันก้างคือแล้วมันรอดเขาได้คือเก่าเลยตู่ มันสูงอยู่ใด
หลังเต็นมันสูงอยู่
ก็เจ็บได้หมด
หรือว่า
เล่งทั้งผีก็หู
อันนี้
อันนี้จะขวางไหม
ขวางดีกว่าว่าตรงนี้มันได้มีพื้นที่ แต่ยาวทั้งสองอันมันไม่มีพื้นที่
เอาเต้าออกบ่
โอเค สวย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ